เรื่องมีอยู่ว่าคือได้มีรายการเกาหลีชื่อดังรายการหนึ่งนะครับที่เขาจะเอาผู้คนมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าลองไปเที่ยวสักครั้งในชีวิตตามที่ต่างๆและเธอคนนี้ก็ได้ขอเลือกกรุงเทพมหานครประเทศไทยเป็นสถานที่แนะนำซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ไปเที่ยวกับกินอาหารมากมายเลยนะครับโดยพอเขาคนนี้ได้เดินทางมายังประเทศไทยแล้วเนี่ยเธอก็ได้เข้าไปเช็คอินในโรงแรมที่ได้จองเอาไว้ซึ่งเธอก็มีความรู้สึกที่ประทับใจกับการบริการของโรงแรมนี้มากเพราะว่าตอนที่กำลังเดินทางมามันก็ทั้งร้อนแถมยังเหนื่อยมากด้วยพอได้มาถึงทางโรงแรมจึงได้นำเครื่องดื่มเย็นๆออกมาต้อนรับมันจึงทำให้เธอเนี่ยรู้สึกสดชื่นแล้วก็ประทับใจแถมยังได้พูดชมเครื่องดื่มของโรงแรมด้วยนะครับว่าน่ารักจังมันดีมากซึ่งทางฝั่งพิธีกรเกาหลีพอได้เห็นแบบนี้พวกเขาก็รู้สึกชอบเหมือนกันจากนั้นเธอก็ได้เข้าไปสำรวจห้องพักของเธอในราคาคืนละ 285,000 วอนหรือประมาณ 7,000 กว่าบาทถือว่าสูงใช้ได้เลยนะครับแต่มันก็แลกมากับคุณภาพที่ยอดเยี่ยมพร้อมกับห้องที่ตกแต่งได้อย่างสวยงามซึ่งวิวของห้องเนี่ยก็ยังสามารถมองทะลุไปเห็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญของประเทศไทยอย่างวัดอรุณด้วยนะครับและพอทางฝั่งพิธีกรเกาหลีได้เห็นพวกเขาก็ดูมีความรู้สึกที่ว้าวมากเลยคือวัดอรุณเนี่ยสวยมากและพอตกเย็นทางวัดอรุณก็จะเปลี่ยนเป็นสีทองที่สวยงามสง่าประการตาทางฝั่งพิธีกรเกาหลีจากนั้นในตอนเย็นเธอก็ได้เดินออกมาเพื่อที่กำลังจะไปกินข้าวซึ่งเธอเองก็เลือกที่จะใช้บริการรถตุกๆโดยพี่คนขับตุกๆเนี่ยก็ได้เรียกราคาเธอ250 บาทแต่เธอก็รู้สึกว่ามันแพงเกินไปเธอจึงขอต่อราคาพี่ตุกๆเหลือ200 บาทพร้อมกับพูดว่าแค่ 1.5 กิโลเองขอ200 บาทนะแล้วก็ทำท่าทางน่ารักน่ารักจนคนขับตุกๆเนี่ยก็ได้ยอมลดราคาให้กับเขาและพอทางฝั่งพิธีกรเกาหลีได้เห็นช็อตนี้ของเธอพวกเขาก็ดูจะชื่นชอบเป็นอย่างมาก
해줘. Two hand 해줘.
봐봐, 우리 꼬더님 봤죠? 스타일이에요.
จากนั้นเธอก็ได้มาถึงร้านอาหารที่เธอเนี่ยจะมาลองกินดูและที่นั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคำเดียวที่มีคนได้มากินที่ร้านแห่งนี้แบบเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งความพิเศษของร้านนี้เลยเนี่ยก็คือราคาก๋วยเตี๋ยวของร้านนี้อยู่เพียงแค่ชามละ650 วอนหรือก็คือ18 บาทเท่านั้นเองแล้วทางฝั่งพิธีกรเกาหลีพอเขาได้รู้เรื่องราคาเนี่ยพวกเขาถึงกับงงเลยนะครับว่านี่บนโลกมีร้านก๋วยเตี๋ยวที่ขายราคาแบบนี้อยู่ด้วยหรอแล้วถ้าเกิดเรากิน5ชามราคามันก็จะอยู่ที่ 3,250 วอนประมาณ86 บาทเท่านั้นเองโดยเธอก็ได้สั่งก๋วยเตี๋ยวมาทั้งหมด4ชามนะครับและผมต้องบอกเลยครับว่าหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวแต่ละชามมันโคตรจะน่ากินมากๆน่ากินถึงขนาดที่พอพิธีกรเกาหลีได้เห็นพวกเขาก็แสดงออกมาทางสีหน้าได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าอยากจะลองกินดูจังและราคาของก๋วยเตี๋ยว4ชามนี้ก็อยู่ที่ 2,600 วอน72 บาทจากนั้นเธอก็ได้ตักอาหารเข้าปากด้วยความอร่อยอร่อยพร้อมกับพูดถึงรสชาติของมันว่า มันอร่อยมากเครื่องปรุงรสเข้ากันได้อย่างลงตัวฉันชอบนี่มันคืออาหารอันโอชะชามแรกฉันให้ผ่านชามที่2บะหมี่เหรอฉันว่ามันน่าจะเป็นบะหมี่ต้มยำอร่อยอย่างต่อไป เส้นใหญ่เป็นเส้นใหญ่เหรอ ฉันชอบมันมาก มันมีรสเปรี้ยวที่มาพร้อมกับความสดชื่น มันเป็นรสชาติที่น่าอัศจรรย์จริงๆ ชามนี้ก็ผ่าน นี่ฉันว่าฉันกินมากเกินไปแล้วนะเนี่ย มาที่ชามสุดท้ายบะหมี่เนื้อ คือมันอร่อยจริงๆ อร่อยเท่าที่สุดที่ฉันเคยกินมาเลยนะ ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้กินถึงขั้นหยิบชามขึ้นมายกซดกันเลยทีเดียว และแน่นอนว่าทางพิธีกรเกาหลี พวกเขาก็ได้ดูเธอกินด้วยความรู้สึกที่อยากจะลองกินบ้างเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแค่นี้มันก็ยังไม่พอ เพราะว่าตัวเธอก็ยังคงสั่งก๋วยเตี๋ยวมาเพิ่มอีกเรื่อยๆ ซึ่งทางพิธีกรก็ได้พูดนะครับว่า นี่ฉันกำลังเพลิดเพลินกับการกินของเธอมากเลยนะ ดูตรงนั้นสิ มีชามเป็น10ใบเลย ราคาเพียงแค่ 6,500 วอนเท่านั้น มันคุ้มค่ามาก และพอเธอได้ลองก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อย แล้วโดยรวมรสชาติของมันก็อร่อยถูกใจเธอมากๆเลยนะครับ แต่ว่ามาประเทศไทยทั้งทีกินอาหารเพียงแค่นี้มันก็ยังคงไม่พอสำหรับเธอแน่นอน เพราะว่าเธอเนี่ยได้ไปลองอีกหนึ่งร้านที่ดูน่าสนใจมาก ซึ่งนั่นก็คือราดหน้าทะเลในราคา 4,000 วอน 110 บาท กับเบียร์อีก 1 ขวดในราคา 3,600 วอน 100 บาทนะครับ และเธอก็ได้ตักราดหน้าเข้าปากพร้อมกับมี reaction ที่ตาโตในทันที แถมยังพูดด้วยอีกว่าว้าว มันอร่อยจริงๆ โอ้โห อร่อยมาก แล้วก็ได้หยิบเบียร์ขึ้นมากินแบบว่าทีเดียวหมดแก้ว จนทางฝั่งพิธีกรเกาหลี ดูจะชอบการกินเบียร์ของเธอมาก และอาหารมันก็น่าจะอร่อยจริง นอกจากนั้นเธอก็ยังคงได้หยิบเครื่องปรุงมาปรุงเพิ่มอีก เรียกได้ว่าจัดเต็ม พร้อมกับพูดย้ำอีกนะครับว่ามันอร่อยมาก มันอร่อยมากๆจริงๆ ซึ่งมีของคาวแล้ว มันก็ต้องต่อด้วยของหวาน นั่นก็คือขนมปังปิ้งในราคา 35 บาท กับกาแฟในราคา 40 บาท และเธอก็ได้นำขนมปังกับกาแฟมารับประทานด้วยความอร่อยอร่อย เหมือนกับ2อย่างแรกที่เธอได้ไปกิน โดยทางฝั่งพิธีกรเกาหลี พวกเขาก็ได้ดูด้วยความรู้สึกที่อยากจะมากินอาหารเหล่านี้ของประเทศไทย และพวกเขาก็ได้บอกนะครับว่าทำไมตอนที่เราไปประเทศไทยเนี่ยเราไม่ได้ไปลองอะไรแบบนี้บ้างนะ และพอกินเสร็จตัวเธอก็ได้ขอไปแนะนำอาคารที่มีความสูงถึง 250 เมตร 64 ชั้น แถมยังมีสกายบาร์ที่มีบรรดานักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกได้มาลองเล่นเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งเธอก็ได้สั่งค็อกเทลมากินในราคา 1,500 บาท แล้วเธอก็ได้ดูจะฟินกับบรรยากาศบนที่แห่งนี้ โดยทางพิธีกรเกาหลีเขาก็ได้รู้สึกว่าเขาไปเที่ยวเนี่ยเขาก็คงจะใส่เสื้อผ้าแบบสบายๆ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันที่ได้มาเพลิดเพลินกับบนดาดฟ้าที่ดูดีมีสไตล์ แถมข้างบนนี้มันก็ยังสวยงามมากอีกด้วย มันน่าสนุกจริงๆ จากนั้นในวันต่อมา เธอก็ยังได้ไปแนะนำอีกหนึ่งสถานที่เช่นห้างสรรพสินค้า ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้เดินทางโดยใช้รถไฟฟ้า และเธอก็ได้แนะนำวิธีการใช้รถไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับว่าพอมาถึงแล้วเนี่ยต้องทำแบบนั้นแบบนี้แบบโน้น แล้วจึงเดินมานั่งรถไฟ และตอนที่บรรดาพิธีกรเกาหลีได้เห็นรถไฟฟ้าของประเทศไทย พวกเขาก็ได้ดูตกตะลึงไปเลยนะครับว่านี่รถไฟฟ้าของประเทศไทยเหรอ มันสะอาดขนาดนี้เลยเหรอ มันสะอาดมาก นี่มันเหมือนกับรถไฟสนามบินเลย จากนั้นเธอก็ได้นั่งรถไฟมาลงที่ห้างไอคอนสยาม พร้อมกับได้เดินทางมาแถวบริเวณโซนของกิน ซึ่งทางพิธีกรเกาหลีเนี่ยก็ได้ชมการตกแต่งร้านค้าที่จำลองมาจากตลาดน้ำนะครับ เขารู้สึกว่านี่มันเป็นเรื่องที่สร้างสรรค์มาก เพราะว่ากรุงเทพเนี่ยมันร้อน ใครที่ไม่ค่อยมีเวลาไปตลาดน้ำจริงๆเนี่ยก็สามารถมาเดินในที่ที่เย็นๆแบบนี้ได้เลย แถมยังสวยอีกด้วย จากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็ได้เดินเลือกหาของกิน โดยมีทั้งขนมไทยโบราณ 90 บาท ขนมเบื้อง 30 บาท แล้วก็ชาไทย 80 บาท จากนั้นเธอก็ได้นำมากินพร้อมกับได้บรรยายถึงรสชาติของขนมไทยเหล่านี้ว่า ขนมเบื้องนี่มันอร่อยมากเลยนะ มันเป็นไส้ครีมกะทิอ่อนกำลังพอดี ส่วนขนมไทยนี่หน้าตาสวยงามมาก ซึ่งมันก็ทำมาจากผลไม้ นี่มะพร้าวหมดเลยเคี้ยวเหนียวนึบนับ แล้วนี่น่าจะเป็นงาดำ และสถานที่สุดท้ายที่เธอจะได้ไปแนะนำให้กับทางรายการ นั่นก็คือวัดสามพรานที่จุดเด่นเป็นมังกรขนาดใหญ่ล้อมรอบ จากนั้นเธอก็ได้เข้าไปอธิษฐานขอพร และนี่ก็คือทั้งหมดในการมาพักร้อนในประเทศไทย ต่อมาเราก็มาฟังความคิดเห็นของคนในบรรดา100กว่าคอมเมนต์กันดีกว่าครับว่า พวกเขาจะพูดอะไรกันบ้าง ซึ่งคอมเมนต์แรกเขาก็น่าจะเป็นคนที่เคยมาท่องเที่ยวในประเทศไทย หรือว่าน่าจะเป็นคนที่รู้จักประเทศไทยดีเลยนะครับ เขาพูดว่าถ้าคุณไปประเทศไทยเนี่ย คุณอย่านั่งรถตุกๆ หรือว่าแท็กซี่ข้างถนนที่ราคา 7,500 วอนต่อ 1.5 กิโลเมตร แม้ว่าคุณจะขอให้เขาลดราคาให้ คุณควรจะใช้แอป Grab หรือ Bolt หากใช้ระยะทาง 1.5 กิโลเมตรจะน้อยกว่า 3,000 วอน และถ้าคุณทานอาหารที่ตลาดกลางคืนชื่อดัง หรือว่าห้างสรรพสินค้าระดับ high-end แน่นอนว่าคุณต้องทานอาหารในราคาที่ไม่แพงมากเมื่อเทียบกับในเกาหลี แต่ถ้าไปในตลาดท้องถิ่นหรือว่าร้านอาหารท้องถิ่น คุณจะได้กินอาหารที่ราคาถูกกว่าและก็อร่อยกว่าด้วย มันคือราคาของคนไทยจริงๆ สถานที่ที่ชาวต่างชาติเยอะเท่ากับราคาแพง และสถานที่ที่มีแต่คนท้องถิ่นจำนวนมากเท่ากับราคาถูก เขาได้มาให้ข้อมูลแบบว่าจัดเต็มเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพมากกว่า 30 ปีแล้ว และน้ำซุปของร้านเนี่ยก็เข้มข้นมาก ราคาถูก คุณสามารถกินได้ใน 2 คำ พวกเขาให้ฉันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ว่าร้านนี้มันก็อร่อยมาก จนไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะที่จะกินอย่างน้อย 5-10 ชาม ก่อนที่ฉันจะอิ่ม แต่มันก็อร่อยมากๆเลย คอมเมนต์นี้เขาน่าจะมาพูดถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคำเดียวนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขอบคุณมากสำหรับการถ่ายทำรายการของคุณในประเทศไทยบ่อยๆ คนที่จัดโปรแกรมน่ะเก่งมากๆ จนฉันเนี่ยไม่สามารถมีสมาธิได้เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านี่น้องชายรามิเหรอ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาหมายความว่าอะไรเหมือนกันนะครับ และคอมเมนต์ต่อมาก็เป็นคนเกาหลี เขาพูดว่า ว้าว ฉันอยากไปเมืองไทยบ้างเหมือนกัน เช่นเดียวกับคอมเมนต์นี้ที่ก็เป็นคนเกาหลี เขาบอกว่าอาหารไทยเนี่ยรสชาติดีมากเลยครับ ผมอยากไปเมืองไทย และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาติบางส่วน โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นของคนเกาหลีนะครับ พวกเขาก็รู้สึกว่าอยากจะมาที่ประเทศไทยบ้างเหมือนกัน ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ตามในคลิปนี้ ผมต้องขอโทษ และขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ และถ้าใครชอบ ผมก็ขอโอกาสกดคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ